วันนี้เจ๊หวึ่งจะจี่หอยค่ะ จี่หอย โอ้ยเจ๊หวึ่งก็เพิ่งเคยกินครั้งแรก ทีมงานบอกให้กินให้ได้ก่อนตาย จากถนนมิตรภาพใช้เส้นกรุงเทพสระบุรีถึงอำเภอมวกเหล็กเลยจ้า พอมาถึงอำเภอมวกเหล็กก็ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางเดียวกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ขับเข้าไปเรื่อยๆเลยจนถึงน้ำตกปากคลองหาดสองเมืองก็ประมาณสัก 20 กิโลเมตรอะค่ะ เข้ามาทางเดียวกันกับอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเลยค่ะ หรือทางเดียวกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปากคลองวังม่วงค่ะ ถนนนี่ดีเวอร์เวอร์เลยค่ะ เราก็จะขับผ่านชุมชนปากคลองมานิดหน่อย โอ้ นี่เห็นป้ายด้านหน้าแล้วไหมล่ะคะ นี่ทางซ้ายมือนี่แหละค่ะ ก็จะถึงแล้ว จะอยู่ติดถนนกันเลยค่ะ ก็ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ มาง่ายไปสะดวกค่ะที่นี่ สงสัยวันนี้เจ๊หวึ่งจะคงต้องเหมาลานแล้วล่ะค่ะก็ช่วงโควิดอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆหลายคนก็คงคิดถึงป่าคิดถึงเขามาแคมปิ้งได้อย่างปลอดภัยนะคะ เพราะพวกเราก็อยู่บ้านใครบ้านมันกันอยู่แล้วทำกับข้าวกินร้อนๆนะคะ ที่จะใช้ร่วมกันนี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์มานะคะ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆโอ้โห ตอนนี้เจ๊หวึ่งอยู่ที่น้ำตกชุมชนปากคลองนะคะ ที่นี่เนี่ยโอ้โห ดูข้างหลังของเจ๊หวึ่งสิคะนี่บรรยากาศโคตรฟินเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีจุดกางเต็นท์ได้หลายจุดค่ะร่มรื่นหรือว่าจะเรียบติดริมเขานะคะ เราเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็ราคาค่ากางเต็นท์นี่ก็ไม่แพงนะคะ คนละไม่ใช่คนสิเต็นท์ละ100 บาทเท่านั้นค่ะ ทุกอย่างครบวงจรเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นฟืนไฟ ค่าห้องน้ำค่ะจอดรถไม่คิดเพิ่มค่ะ รับรองเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาต้องฟินแน่ๆเลยค่ะ และบรรยากาศข้างในนี่นะคะอุ้ยต้นไม้ธารน้ำน้ำตก โคตรฟินเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เจ๊หวึ่งก็อยู่กับน้องปองนะคะ เจ้าของที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะถามรายละเอียดน้องปองเลยนะคะ น้องปองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวถามว่าที่เนี่ยค่ะกางเต็นท์อะไรยังไงคะน้องปอง
ค่ะค่ากางเต็นท์หลังละ100ค่ะ
ค่ะ หลังละ 100ต่อหลัง
มีไฟให้ฟรีค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีพวกมาเช้าเย็นกลับนี่เสียเงินยังไงคะหรือว่า
ไม่เสียค่ะมาฟรี
อ๋อ ฟรีค่ะ แล้วก็มาสั่งอาหารที่นี่มีขายใช่ไหมคะ
มีค่ะ มีค่ะ
ค่ะ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะที่นี่มี
ก็ไม่รับกระทะไฟฟ้าเครื่องปิ้งย่างไฟฟ้านะคะที่ไม่รับค่ะ
ค่ะฟืนไฟนี่ครบเลยใช่ไหมคะกางเต็นท์นี่วันเสาร์อาทิตย์นี่ได้ข่าวว่าคนเยอะเหรอคะ
ครบค่ะค่ะ เยอะค่ะ
ค่ะ แล้วต้องโทรจองไหมหรืออะไรไหม
จองค่ะโทรจอง
อ๋อเดี๋ยวบอกเบอร์โทรหน่อยสิคะน้อง
0987646629ค่ะ
ค่ะโทรติดต่อน้องปองได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมา เอ๊ะที่บอกว่าชื่อเต็มๆที่เนี่ยชื่อยังไงคะน้องปอง
น้ำตกปากคลองหาดสองเมืองค่ะ
ค่ะหาดสองเมืองหาดสองเมืองนี่คืออะไรคะ
ค่ะ ก็น้ำสายเส้นหนึ่งก็จะเป็นเส้นของโคราชอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นของสระบุรีค่ะ
ค่ะ แล้วก็มารวมกันที่นี่ค่ะ
ใช่ค่ะมารวมกัน
ไอ้ที่มาของหาดสองเมืองเลยนะคะ โอ้ยเจ๊หวึงก็เพิ่งรู้นะคะ เขาบอกว่ามันมีแม่น้ำสองสายมาบรรจบกันค่ะ คือแม่น้ำที่มาจากโคราชนะคะ แล้วก็อีกสายหนึ่งมาจากเขาใหญ่ น้ำตกมวกเหล็กค่ะ แล้วก็ไหลมาบรรจบกัน ส่วนน้ำตกมวกเหล็กนะคะ เขาจะใสค่ะ ทางโคราชนี่เขาก็จะขุ่นๆนิดนึงนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของหาดสองเมือง เพราะว่ามีน้ำสองสายมาบรรจบกัน เจ๊หวึงเนี่ยเคยเห็นมาแต่ที่อุบลราชธานีนะคะ ก็เพิ่งมาเคยเจอที่สระบุรีนี่ค่ะ สระบุรีก็มีแม่น้ำสองสีนะคะ เพื่อนๆมาดูกันเลยค่ะ กา เต็นท์ที่นี่นะคะเพื่อนๆก็จะมี3จุดให้เลือกเลยค่ะ จุดตรงที่เจ๊หวึ่งยืนอยู่นะคะ นี่สามารถจอดรถได้ค่ะ แล้วก็กางเต็นท์ตรงนี้กับภูเขาลำเนาไพรฟินๆอย่างนี้ได้เลยนะคะ และอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดในน้ำตกค่ะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะพาไปดูสวยมาก แต่รถเนี่ยจะเข้าไปไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดต้องข้ามสะพานไม้ไผ่ไปนะคะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะพาเข้าไปดูเลย อันนี้ก็รถเข้าไม่ได้นะคะ ตามเจ๊หวึ่งไปเลยค่ะ ค่อยๆข้ามนะคะ ติดน้ำทั้งหมดตลอดแนวเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆเขาต่อไฟมาให้เราใช้ทุกจุดเลยนะคะ เรียกว่า100 บาทต่อเต็นท์เนี่ยนะคะ ฟืนไฟนี่ครบเลยค่ะเนี่ยค่ะ มีทุกจุดเลยนะคะ ตรงนั้นก็มีไฟส่องสว่าง แล้วก็มีไฟให้เราใช้เสียบปลั๊กเปิดพัดลมอะไรได้สบายเลยนะ โอ้โหฟินมากเลย แล้วก็ติดน้ำด้วยนะคะ ข้างหน้าเป็นภูเขา โอ้โห อะไรจะฟินโคตรขนาด โอ้ยร่มอ่ะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้มีร่มไม้ด้วยนะคะเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันเลยนะเจ๊หวึ่งว่ามันร่มรื่นมากเลยนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็ประมาณ10 กว่าหลังนะคะ กางได้นะคะเนี่ย โอ้ยนี่เพื่อนๆผักขมค่ะโอ้โหนี่ไม่รู้ใครรู้จักหรือเปล่านะคะ แต่เจ๊หวึ่งนี่รู้จักชอบกินมากเลยค่ะ เอามาลวกจิ้มกับน้ำพริกนะแซ่บเวอร์เลยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์มากมีคลอโรฟิลนะคะเนี่ย โอ้โหนี่ค่ะสุดยอดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะปลอดสารพิษค่ะ ต้องจัดค่ะ ต้องจัดค่ะอย่างนี้ ไปค่ะ น้ำเนี่ยนะคะ ก็จะติดหน้าน้ำตกของเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ก็จะเป็นธารน้ำไหลมานะคะ ถ้าอยากเล่นช่วงนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นน้ำตื้นๆนะเป็นธารไหลมา แต่ถ้าอยากฟินๆนะคะ ตรงหน้าน้ำตกค่ะ โอ้โห ฟินขนาดเลยค่ะ มีต้นไม้ร่มรื่นน้ำตกใหญ่โอ้ยต้องพาเพื่อนๆไปเห็นนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นจุดกางเต็นท์สุดฟินเวอร์ๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่เราอะต้องแบกเป้หรือเอาของสัมภาระเราเนี่ยข้ามตรงนี้ไปค่ะ และเราจะไปถึงจุดกางเต็นท์สุดฟินที่พีคที่สุดของที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊หวึงจะพาไปค่ะ เป็นน้ำตกเลยค่ะร่มรื่นมาก ตามมาเลย ลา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  โอ้ มาเลยค่ะ อากาศดีๆมาเร็วมาเร็ว ตามมาค่ะตามมา รถเข้าไม่ได้นะคะ ตรงนี้แต่เราต้องใช้ความมานะบากบั่นนะคะ ในความพยายามที่จะเข้าไปเห็นที่สวยๆนะคะ มาเลยค่ะ มาดูสวยๆกันเลยดีกว่า ว้าว <laughs> โอ้ สวยจัง แสงกำลังมาพอดีเลย จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ที่เราเดินข้ามคลองเข้ามานะคะ แต่มันฟินมากเลยค่ะเรียบเลาะนี่ไปนะคะ เราสามารถกางเต็นท์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆเดินเลาะมากับเจ๊หวึ่งเลยนะคะ เป็นไงคะต้นไม้นี่โคตรร่มรื่นเลยนะคะนี่แล้วก็มีธารน้ำไหลตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะสวย แล้วก็เลาะโขดไม้มานะคะเนี่ย แบกเป้สะพายมานะคะนี่ ค่ะเราก็จะเห็นเนินๆนะคะ มีทั้งเรียบแล้วก็ไม่เรียบนะตรงนี้ เพื่อนๆก็เลือกเอานะคะ ตรงนี้บริเวณนี้ก็เราก็จะกางเต็นท์ได้ประมาณสัก10 กว่าหลังนิดๆนะ10 11 หลังนะคะเนี่ย เป็นไงคะ สวยเวอร์ค่ะ โอ้ จะหวังว่าพื้นที่นี่มันก็จะลาดๆเอียงๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็เป็นแบบธรรมชาตินะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะใจรักคอถึงเนี่ยนะคะ มากางตรงนี้ก็ได้ฟินเลยค่ะนี่นะคะฟืนไฟนี่ค่ะครบเลย มีสายต่อมีไฟส่องสว่างนะคะ สามารถเอาปลั๊กมา เตรียมปลั๊กมาแล้วก็เสียบตรงนี้ได้เลยค่ะเนี่ยเราก็จะอยู่กับธรรมชาติเลยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ฟืนไฟนี่เจ๊หวึ่งดูแล้วนะครบเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีสัมภาระน้อยนิดนึงอยากจะฟินๆกับตรงนี้นะคะเจ๊หวึ่งก็แนะนำเลยนะฟืนไฟนี่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะพัดลมเนี่ยถ้าเตรียมมาก็ได้นะคะ มาแล้วก็นั่งพักซะหน่อยค่ะเจ๊หวึ่งว่ามุมนี้เนี่ยร่มรื่นมากเลยนะคะมีเฟิร์นมีอะไรอุ้ยธรรมชาติสุดๆเลยค่ะก็ร่มทั้งวันนะคะตรงนี้สามารถเล่นน้ำหรืออยู่กับเขาได้เต็มที่เลยนะคะเพราะเราไม่ต้องกลัวแดดค่ะ น้ำนะคะเพื่อนๆจะมีทั้งหมด5ห้องค่ะ ตรงนี้จะมีหญิงชายแยกหญิงแยกชายนะคะ จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะนี่ ห้องอาบน้ำห้องนึงค่ะ แล้วก็ห้องสุขาห้องนึงนะคะ เนี่ย ก็คือว่าถ้า คนที่มาเช้าเย็นกลับนะคะ ถ้าอาบน้ำก็10 บาทค่ะ ถ้าสุขานี่ก็5 บาทนะคะ แต่สำหรับคนที่กางเต็นท์นะคะ ก็จะไม่เสียค่าห้องน้ำนะคะ ฟรีตลอดเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือ2ห้องนะคะ ของผู้หญิงนะคะ ของผู้ชายจะอยู่ข้างบนนะคะ โซนบนค่ะ ก็ห้องอาบน้ำห้องนึง ห้องสุขาห้องนึงเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีตรงกอไผ่ห้องนึงค่ะ ก็จะเป็นห้องทั้งหมด5ห้องค่ะ จะเรียกว่าเพิงหมาแหงนหรือว่าวินเทจยุคต้นๆก็ได้นะคะ เอาที่สบายใจกันเลยดีกว่า กำลังเดือดเลยค่ะเพื่อนๆหอยกำลังเดือดปุดปัดปุดปัดเลยนะคะเนี่ยโอ้โหดูแล้วจะแซ่บขนาดเลยนะ กินกันในป่ากลางธรรมชาติโอ้ยน้ำลำธารป่าไม้กินอะไรก็แซ่บค่ะเจ๊หวึ่งบอกเลยนะคะนี่เจ๊หวึ่งอยากลองมากเลยค่ะดูสิคะฟองขึ้นปูดเลยนะคะเนี่ยเดือดปัดปัดปัดเลย หอยเดือดหอยเดือด <laughs> เดี๋ยว อันนี้น่าจะเดือดสุกแล้ว ค่ะ น้ำเดือดปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดเลย ยอมรับเลยนะว่าคนป่าๆเนี่ยนะอุ้ยเขาอยู่ง่ายกินง่ายจริงๆมีหอยก็ลงไปงมหอยแล้วก็เอามาจี่แบบนี้นะคะโยนเข้ากองไฟกันเลยไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรแต่เจ๊หวึ่งเนี่ยนะไม่ได้หาเองนะหอยเนี่ย <laughs> เจ๊หวึ่งนี่หาไม่เป็นเลยค่ะกินเป็นอย่างเดียวนะคะก็ซื้อเขามาไม่ได้มางมแถวนี้นะเพื่อนๆ <laughs> ซื้อมาจากตลาดค่ะ <laughs> อันนี้ต้องสุกแล้วแน่เลย โอ้ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากคักเลยนะเนี่ย น้ำลายแตกเลยนะเนี่ย ดูแล้วก็น่ากินนะเพื่อนๆน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มไปเลย ต้องรอให้มันสุกก่อนนะนี่ เวลามันจะสุกเลยนะคะเพื่อนๆมันก็จะมีเหมือนคล้ายๆว่าเหมือนแบบเป็นแบบปุ๊ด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 น้ำเดือดออกมานะแน่แล้วก็แบบว่าเราก็ดูมันนะคะว่ามันดูว่าอาการมันน่าจะกินได้หรือยังนะ แซ่บขนาด รสชาตินะเพื่อนๆ กรอบๆกรุบๆลื่นๆนะแบบหอมๆนะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่โอ้โห แซ่บขนาดเลยแต่ต้องตัวไม่ใหญ่มากนะเจ๊หวึ่งว่ามันจะได้ไม่เหนียวมากถ้าตัวแบบประมาณเนี้ย โอเคเลย ถ้าตัวใหญ่เนี่ยต้องไปหั่นก่อน หอยแบบนี้มันจะมี2อย่างค่ะเพื่อนๆมันจะมีหอยเชอรี่กับหอยโข่งนะคะแต่ที่เจ๊หวึ่งกินอยู่นี่เขาเรียกว่าหอยโข่งค่ะอร่อยมากแซ่บเวอร์มากแต่เขาบอกว่าหอยเชอรี่เนี่ยตูดมันจะแหลมๆแต่มันจะไม่อร่อยเท่านี้ค่ะ ลองเลยค่ะหอยโข่งค่ะอย่าลืมนะคะหอยโข่ อร่อยแซ่บเวอร์เลยเด้อมาเด้อเพื่อนๆมากินข้าวป่าน้ำกันเด้อมากินจี่หอยกับเจ๊หวึ่งเด้อค่ะเด้อ แม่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  เด้อมาเด้อมากินจี่หอยฮ้อนๆจ้า